ผมไม่มีคลิปจะลงครับ ผมไม่มีคลิปจะลง เล่นเกมก็เครียด เกมก็แหลก เล่นเหี้ยอะไรไม่ได้เลย คำหยาบเยอะมาก วันนี้คิดไม่ออก งานบ้านก็เยอะ โอเค สงสัยคงไปดูมังงะต่อแล้วละ ผมคงไม่มีอารมณ์ทำในวันนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ผมเป็นคนจะตายแล้ว
ใช่แล้วละ เสียงผมใกล้จะแตกแล้ว <coughs> ว้าย อาหารก็เบื่อ รู้สึกว่าผมจะเป็นโรคเบื่อแล้วล่ะ เฮ้ย ทำอะไรดีวะ ผมคิดไม่ออกเลย หาอะไรมาทำดีกว่า พรุ่งนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าไม่แน่วันนี้ผมอาจจะทำของกินทำก็ได้นะ โอเคละ สำหรับในตอนนี้
ผมไม่มีอะไรแล้ว ผมมีแค่นี้แหละในการพูดอะ ส่วนมังงะ เรื่องลีโอเอาไว้พากย์ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ดูมั้ง ถ้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะวันนี้ไม่มีอารมณ์พากย์
ใช่แล้วเหรอ เกมก็เล่นเครียดมากเลย กระตุก เล่นทุกคนคิดดู ผมเล่นแค่ 2 FPS ในการเล่น Fortnite ผมได้โน้ตบุ๊กที่เซ็งเคร่งสัสๆ ผมอยากจะได้ตังค์ก็เอาไปอัพมัน หรือไม่ก็ไปซื้อคอมเลย ใช่แล้วล่ะ ผมจะเอาไปซื้อคอม ผมจะได้เล่น Valorant ผมจะได้เล่นเกมที่ผมนั้นไม่เคยได้เล่นมาตลอด อ้าว แต่ว่านั่นก็เป็นอนาคตน่ะ กว่าผมจะได้ผมคงเลิกทำ YouTube ไปแล้วล่ะ โอเค สำหรับในตอนนี้ก็ไปแล้วล่ะ วันนี้น่าจะทำคลิปอาหารด้วย